แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮามาเด้อมื้อนี้บ้านนี้หนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับหลังจากที่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยนะครับข้าวเหนียวปั้นจำเฮามากินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับนี่แหละครับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของแท้อีสานบ้านเฮา <laughs> ตอนนี้ <laughs> ตอนที่เอกแกงไก่ต้องมีตอนหน่อไม้ส้มนี่ก็ปิ้งหมูนะครับอีสานบ้านเฮาปิ้งปลาแดกพี่น้องครับมาเด้อแซ่บสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสุผู้สุคนนะครับเมื่อนี้ผมหนุ่มนนท์พาเลาะนะครับมาทักทายกันยามมื้อเช้าครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนะมาทายให้ชมให้เบิ่งอยู่ทางสวนมะม่วงนะครับสวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับเมื่อนี้นะครับบรรยากาศในช่วงนี้นะครับเช้าๆครับตอนเช้านะครับตะเว้นขึ้นโพเพแล้วนะครับตะเว้นหน่วยแดงงามเลยนะครับในเมื่อเช้ากับบรรยากาศนะครับในทางสวนมะม่วงนะครับเมื่อนี้ได้มาทั้งที่กับวิถีชีวิตของลูกอีสานลูกอีสานบ้านนาสุดตัวเพิ่นว่าเนาะมาไทยส้มให้เบิ่งนะครับพี่น้องเฮานะครับเป็นจังไดเนาะบรรยากาศทั้งพุ่นคือทั้งพี่บอสุดตัวเพิ่นว่าอ่ะนะครับนี่แหละชีวิตของลูกๆอีสานนะครับลูกอีสานตัวจริงนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิถีชีวิตอีหลีนะครับว่าเพิ่นการดำรงชีพเป็นจังไดคนอีสานเฮาสมัยแต่ก่อนนั่นแหละครับพามาเบิ่งนะครับตอนนี้คือวิถีชีวิตการดำรงชีพของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับวิถีชีวิตผู้ค้านี่แหละเป็นต้นแบบให้เบิ่งนะครับว่าการดำรงชีพเฮ็ดจังไดครับเฮาบ่ต้องมีเตาแก๊สก็สามารถที่อยู่ได้ครับน้ำทงไฮทงหน้าครับมีฟืนครับนี่คือไฟกินฟืนนะครับกับเตาซิ่งโดยใช้อิฐนะครับสองก้อนแค่นั้นครับสวะสวะดินลงไปแล้วตั้งจึกขึ้นมาแล้วผลิตขึ้นมาเองนะครับเตาซิ่งเตาอิฐใช้ไม้นะครับไม้เฮ้านะครับเห็ดฟืนในการหนึ่งเขาครับอายขึ้นปวดๆแล้วนะครับนี่คือการดำรงชีพแบบสบายสบายยี่ห้อไทยบ้านบ้านเฮ้านี่แหละครับบ่ต้องไปใช้ระบบเตากอกเตาแก๊สก็สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ครับแบบประหยัดอีสานบ้านเฮาครับฟื้นขึ้นมาครับภูมิปัญญาเก่าๆของพ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮาตั้งแต่น้อยๆครับจนเฒ่าปานนี้จนใหญ่ปานนี้นะครับนี่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นนี่คนรุ่นใหม่อาจจะบ่ฮู้จักว่าวิธีดำรงชีวิตของพ่อของแม่เฮาน่ะเพิ่นเฮ็ดจังไดมานะครับทายย้อนยกให้เบิ่งนะครับสมัยเก่าๆสมัยโบราณเพิ่นสิดังไฟจังซี่นะมีฟืนนะครับใช้ฟืนนะครับโดยที่บ่มีถ่านนะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยใส่ฟืนจังซี่เลยครับตำตำตำเข้าไปเลยเนาะจุดๆเข้าไป ให้มาเป็นหนึ่งข้าวเหนียวเฮานะครับเลี้ยงเฮานะครับ หนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วก็สิได้ปั้นจ้ำ นะ วิถีชีวิตทำอย่างนี้นะครับสมัยแต่ก่อนเฮาเนี่ยก็ได้นะ แต่คนคู่มือนี่บ่รู้นะ เกิดมาสมัยใหม่แล้วมีแต่เตาแก๊สอย่างเดียว เข้าห้างเข้าบิ๊กซี่นะลืมกำพืชของเจ้าของ ลืมวิถีชีวิตอีสานของเจ้าของว่าเจ้าของเปิดเกิดเป็นคนอีสาน พูดแล้วไปหากิน เค เอฟ ซี ผู้เพิ่นพิซซ่านะผู้สร้างกินผู้ นะครับย้อนเบิ่งๆครับการดำรงชีพเฮาเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามาก็ จังซี่แหละครับ ดังเตาดังฟืนเฮานี่ล่ะ นะนะครับเฮ็ดให้เบิ่งให้ชม นี่แต่ก่อนตะกี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ แล้วก็การ เลี้ยวไป ตากสาบลาบอยู่มีแต่น้องงัว เอาการดำรงชีพเฮาเฮ็ดจังซี่นะครับ การซักผ้าเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็ใส่ ผงซักผ้าใส่แฟบนะครับแต่ก่อน บ่คือเก่า คู่มือนี่นี่ใส่เครื่องปั่น สบาย หมุนอยู่ลุยลุยแล้วนะครับ ซักมือครับแต่ก่อนเนี่ยคุณพ่อแม่เฮานะครับซักมือ การดำรงชีพเฮาเพิ่นก็อยู่ได้นะครับบ่จำเป็นที่ว่าเฮาจะ ปั่นนะครับคู่มือนี่สมัยใหม่เพิ่นว่าลืมเจ้าของนะครับลืมตัวเอง เอา ผู้สิมาจูฟืนก็ได้ ซักไว้ซักไว้อยู่ นี่ครับการดำรงชีพ เพิ่นสิซักมือนะครับนี่มาตากแล้ว ซักมือใส่กะละมังซักผ้านะครับ คือการดำรงชีพ อยู่จังซี่นะครับเพิ่นก็อยู่ได้ นะบ่จำเป็นต้องฟุ้งเฟ้อนะครับ นี่ ผงซักผ้าโอโม่อย่างดีบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อนะครับใส่กะละมัง เพิ่นซักแล้วแล้วเพิ่นก็ไปตาก น้ำ สมัยแต่ก่อนนี่สิบ่มีน้ำประปาน้ำบาดาลคือคู่มือนี่นะครับสมัยแต่ก่อน เพิ่นจะใส่น้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองน้ำบึง นะครับ มาเพราะว่าสารพิษแต่ก่อนตะกี้นี่มันสิบ่มีหลายคือคู่มือนี่ นะครับเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ชมนะครับถ่ายให้ดูถ่ายให้ชมย้อนยุคดู นะครับย้อนยุคเบิ่งนะครับ ว่าการดำรงชีพเฮาสิเป็นจังได หนุ่มนาโนนพาเลาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับวิถีชีวิตการดำรงชีพของพี่น้องชาวอีสาน สมัยแต่ก่อนย้อนมาหาเฮาเนี่ยนะครับคือเพิ่นเฮ็ดจังซี่การนึ่งข้าวนึ่งน้ำ แต่ก่อนนะครับใช้ฟืนนะครับใช้ฟืนดังไฟ เพิ่นใช้ฟืนดังไฟนะครับนี่แหละเอาสิสุกแล้วพี่น้องครับ จะสุกแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้กินกันมื้อนี้ พากินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ แซ่บๆอยู่ในกินอีสานบ้านเฮามาเด้อมื้อนี้บ้านนี้หนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับหลังจากที่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยนะครับข้าวเหนียวปั้นจ้ำเฮา มากินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับนี่แหละครับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของแท้อีสานบ้านเฮา <laughs> ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้แกงไก่ต้องมี ตอนหน่อไม้ส้ม นี่ก็ ปิ้งหมูนะครับอีสานบ้านเฮาปิ้งปลาแดกพี่น้องครับมาเด้อ แซ่บๆนำกันนะครับมื้อนี้สิบ่กินให้เบิ่งครับ อืมย่านพี่น้องอยากนำหิวนำ เฮ็ดให้เบิ่งว่าวิถีชีวิตอีสานเฮา อยู่ง่ายกินง่ายครับสไตล์สไตล์อีสานบ้านนาเฮานะครับอยู่ทงไฮ่ทงนานี่ล่ะ กินง่ายง่ายสลามาเด้อพี่น้องบ้านเฮากินข้าวนำกัน เจิบเจิบแซ่บบ่น้อทางพุ่นแซ่บคือทางพี่บ่